ความที่ว่ากลัวต้นลูกเขาไม่ด่างอะค่ะ ป้อมก็เลยให้เขาคากอไว้แบบนี้นะคะ ต้นแม่เขาด่างไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่พอต้นลูกเขาออกมาเนี่ย คือมันด่างเยอะมากนะคะ แล้วก็ป้อมก็ปล่อยให้มันเป็นกอแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ ดูนะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้กี่ต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนะคะ หกต้นไม่รวมต้นแม่ นะ คือถ้าเรา ไม่ได้ไม่ได้แยก ไม่ได้แยกเขาออกมาหมายถึงว่าแยกตอนเด็กๆนะคะ ความที่ว่าต้นเขาเขียวเนี่ยมันเขียวเพื่อให้มันรอดจริงๆแล้วถ้ามันมีเชื้อด่างอยู่แล้วยังไงมันก็มา แต่กรณีอย่างเงี้ย คือเราให้ต้นแม่เขาเลี้ยงต้นลูกไงคะ ก็มันก็ด่างทุกใบมันขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันมีทั้งด่างเหลืองด่างขาวอยู่ในอยู่ในต้นด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สวยงามมาก เห็นไหม สวยงามทุกกอทุกต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยแยกค่ะ วันไหนว่างๆค่อยแยกเดี๋ยวจะมาแยกให้ดูนะ ก็เอามาให้ชมค่ะว่า ถ้ากรณีเรากลัวเขาไม่ด่างเวลาที่เราแยกออกมาตอนเขาเด็กๆก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าแยกตอนเด็กๆเลย มันอาจจะแบบ เริ่มต้นด้วยความเขียวก่อน แล้วพอมันตั้งทรงได้เดี๋ยวมันก็ด่างขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ตัวนี้ก็ โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ เพิ่งเพิ่งเปิดตู้ไม่ใช่อะไรหรอกก็เปิดตู้แล้วก็เอามาให้ชมกันเนี่ยแหละค่ะ ว่าต้นแม่มันประมาณนี้นะ ดังนั้นมันด่างไม่ค่อยได้เยอะนะ แต่ดูลูกเขาเขาจ่ายลูกออกมานี่คือแบบมีแต่แบบจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นเลยอะบอกเลยถ้ามาก่อนนี่รวยเละบอกเลย <laughs> แต่ตอนนี้เหรอ อ่ารวยความสุขไงคะคุณขาจะเลี้ยงให้ได้ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้บอนด่างมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ นี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้ สวยใช้ได้เลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเลี้ยงบอนด่างก็เอาเทคนิควิธีนี้ไปใช้กันนะคะ เราแยกออกมาตอนเด็กๆ มันอาจจะ กับเขียวก่อนนะคะ พอตั้งทรงได้เนี่ยเขียวมากๆเพื่อเป็นคลอโรฟิลในการสังเคราะห์แสงให้เขารอดนั่นแหละค่ะ แล้วพอมันเริ่มเข้าฟอร์มแล้วเดี๋ยวมันก็ด่าง แต่ถ้าคาต้นแม่ไว้แบบเนี้ยใบมันก็จะด่างเลย มันจะไม่ มันจะไม่ค่อยเขียวลายมันก็จะจัดกว่าอะไรกว่านะคะ แล้วก็เลือกวิธีดูเอาว่าเราจะใช้วิธีแบบไหนนะคะ ในการที่จะเลี้ยงบอนด่างกันนะคะ